ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map Universal Tower Defense กันอีกแล้วนะครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมสอน Evo ตัวละครนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำยังไงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคทุกคนถ้าให้กดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนไปเลย let's go มาเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาเริ่มก่อนเลยนะครับทุกคนวิธีการ Evo เนี่ยนะครับมันไม่ได้เหมือน map ทั่วไปนะทุกคนแบบว่าที่แบบเข้าไปใน unit ใช่ไหมกดตัวละครที่เราจะ Evo แล้วมันจะมีคำว่า Evo ขึ้นไม่ใช่นะครับแบบนี้เนี่ยมันมีที่ Evo ของมันคือวิธีการไปเนี่ยก็ต้องมากดที่ Area นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ Evo ตรงนี้นะฮะนี่เข้ามาเลยนะครับผมแล้วมันจะมี 2 จุดนั่นก็คือจุด Evolution กับจุด Craft จุด Evolution เนี่ยก็คือเป็นที่ Evo ตัวเลยนะครับตามตัวสมมติผมจะไอ้นี่ซองกินอูใช่ไหมกดเข้ามาฮะนี่ของที่ต้องใช้นะครับมีเพชรนะครับผมแล้วก็ Shadow นะครับแล้วมันก็นี่เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่ามันสามารถหาได้จากไหนแต่ผมจะพาไปจุดที่หาด้วยละกันนะทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันเนาะนี่เท่า Evo นะครับ damage 50บวก 50% ดีนะครับเอาเรื่องนะถ้า Evo นะครับเดี๋ยวเราลองดูซิลองตัวอื่นว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้ยหมอมันก็เพิ่ม 50% นะครับอ๋อเปลี่ยนตัวอันนี้ก็ 50% นี่อันนี้ล่ะ 50% แล้วก็หานี่นะครับนี่มีบอกวิธีการหาเนาะนะครับประมาณนี้วิธีการหาอย่างแรกก่อนเลยทุกคน นะครับวิธีการหา แร่นะครับผมขอเรียกมันว่าแร่แล้วกันนะครับวิธีการหาแร่ก็คือเราทุกคนเนี่ยนะครับต้องไปที่ area นะครับแล้วก็ไปที่ challenge ครับผมมาที่ challenge คือใน story เนี่ยมันไม่มีแร่นะครับแล้วก็ใน World Tour ก็ไม่มีนะครับนี่ทุกคนเนี่ยเข้าไปปุ๊บกด create match นะครับนี่ทุกคนสังเกตเห็นไหมแร่เมื่อกี้ต้องใช้แร่ไหนอันนี้นะครับ Universal นะครับ Fragment ใช่ไหมนี่มีโอกาส drop นะครับ 10% อาจจะได้ 1-2 ชิ้นเมื่อกี้ใช้กี่ชิ้นเราก็ดูนะครับแล้วก็มีอันนี้อันที่ 3 ก็มี drop เหมือนกันนะครับหาได้แค่ใน challenge เนาะมันก็จะมีบอกนะว่าด่านไหนได้ของอะไรนะครับใน challenge ก็หาแร่นั่นเองนะฮะนี่ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ตัวละครทุกตัวที่จะ evo มันก็ใช้แร่ต่างกันออกไปนะครับทุกคนก็ต้องมาฟาร์มใน challenge นี่แหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านของevo อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้อย่างเราจะอันนี้ซองกินวูนะครับเดี๋ยวดูที่ใช้อะไรบ้างเพชรเมื่อกี้เนี่ยใช้ 3 อันโหโอกาส 10% ก็น่าจะฟาร์มยาวอยู่นะ <laughs> กว่าจะได้นะครับแล้วก็ใช้ดาบแล้วก็ใช้เป็น Shadow Token นะครับโอเคมาเรามาดูกันนะครับมาดูกันในครับนะครับเข้ามาปุ๊บนี่เห็นไหมดาบซองจินวูนะครับใช้อันไหนใช้ Holy Fragment 2นะครับ Sky แล้วก็ Burning นะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ใช้จำนวนเท่าไหร่ดูก่อนนะครับดาบใช้2อันเลยโอ้โหฟาร์มยาวอ่ะคนดูผมบอกเลยนะครับไปฟาร์มยาวแน่ๆใน challenge นะฮะแล้วก็เจ้า Shadow Token ใช้ไอ้นี่สีม่วงนะครับเรามาดูกันอันนี้ไปดูโอกาสออกในchallenge นะครับเมื่อกี้สีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองสีเหลืองนะครับดูที่โอกาส drop มันเท่าไหร่นะฮะ นี่ 20% เอ้ยอันนี้ค่อนข้างหาง่ายนะเป็นสีส้มนะฮะแต่สีรุ้งเนี่ยหายากมากนะครับก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับการอีโวตัวละครนะคือมันค่อนข้างมันไม่ได้ยากนะครับแต่มันน่าจะต้องใช้เวลานะครับกับพึ่งดวงเนาะคือมันทำยากมากๆนะแรกๆถ้าเรายังไม่มี 0.1 กับไม่มีทีมนะครับถ้ามีทีมลงด้วยกันผมว่าดีเลยนะช่วยกันหาของ Evo พอ Evo ตัวหนึ่งได้ก็น่าจะไหลแล้วไหมคราวนี้ก็อาจจะโซโล่ได้แล้วนะครับถ้าเริ่มมี Evo ตัวหนึ่งแล้วก็เริ่มมีตัวโหดนะฮะก็น่าจะโซโล่ได้ถึงจะฟาร์มสบายนะครับแรกๆก็อาจจะลำบากลำบนหน่อยนะครับ ก็การ Evo ตัวละครก็มีประมาณนี้ทุกคนมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็เลยไม่ได้พูดยาวมากคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเรื่องโค้ดก่อนนะครับก่อนจบคลิปเรามาเรื่องโค้ดนะทุกคน เผื่อใครแบบว่า ไม่รู้อันนี้3วันโค้ดหมดนะครับทุกคนรีบมาใส่นะโค้ดแรกคือเป็นโค้ดนี้ครับ Universal Life ใส่ไปเลยผมใส่ไปแล้วนะครับได้800 gem 20 reroll นะครับโอเคอันที่2นะครับได้ 1,500 gem นะฮะแล้วก็50โอเคกดที่โค้ดปึ๊บเนี่ยแล้วก็ปึ๊บ redeem นะครับผมนี่2โค้ดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วไปพูดถึงเราลองไปลุ้น reroll กันดีกว่าไหมคนดู มาผมขอลุ้น reroll หน่อยนะครับ อยากแบบ อยากโชว์หน่อยว่าแบบดวงผมดีอะไรเงี้ยนะครับมานะครับผมเอา S เลยแล้วกันผมอยากได้สาย damage นะ wizard มัน เนี่ยมัน dot damage มันก็หรือเปลี่ยนตัวดีวะเดี๋ยวผมขอดูตัวอื่นก่อนนะครับเอาเป็นตัวนี้แล้วกันผมจะหา luck นะครับผมไหนดูซิ luck อยู่ไหนปึ๊บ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  luck ผมว่า luck มันดีมันจะเพิ่มเงินนะครับนี่อันนี้ปะน่าจะเป็นอันนี้นะครับผม luck เห็นเขาบอกว่าเพิ่มเงินกันจัดมา ขอ luck ได้ไหมโอ้โหมี100 กว่า reroll นะครับมันจะไม่ได้เลยหรือ มาปึ๊บอะไรอะ Eternal โอ้โห Eternal มึงเสือกมาใส่ตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับขอ luck ขอ luck รีหา luck เลยตัวนี้นะฮะ ผมจะทุ่มกับตัวนี้เลยมาขอ luck ได้ไหม luck ได้ไหม มาครับรัวๆเรื่อยๆมีไหมครับ luck โอ้โห ดูจากดวงแล้วนะครับออกอีกไหมอะไรอะ Astral อันไหนอะอันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย Astral โอ้โหอีกแล้วนะครับไม่เกี่ยวเฮียอะไรกับ luck เลยนะฮะ โอเค ต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไป ขอเหอะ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  let's go ปึ๊บโอ้โหมันได้ทุกอย่างยกเว้น luck จริงๆนะนี่ คนดูไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยขอ luck เถอะนะครับ ออกหน่อย luck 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 สองอันเลยก็ได้นะพูดถึงอะ <laughs> จะได้แบบว่าดีแบบทวีคูณนะครับ จัดไป ปึ๊บโอ้โห Duelist อู้แล้วอย่างดีไอ้เฮ้ยที่ตัวกูอยากให้ออกไม่ออกนะครับที่อย่างนี้ออกเอาออกเอา โอ้ผมเครียดว่ะผมเครียดว่ะ luck luck ขอหน่อยเว้ย ขอหน่อยเว้ย จัดไปครับ จัดไปดิมาโอ้โหมันจะหมดแล้วนะ รักมาหน่อยถ้าไม่มาผมไม่เอาแล้วเหลือดูวลิต ช่างแม่งอะผมเอาไว้ก็ได้นะครับมันจะหมดแล้วโอ้ทุกคนรักไม่ออกดูว่าลิตออกผมละจื้นจริงๆเลยโอ้โหแม่งโคตรมึนอะเกมอะไรวะโคตรมึนนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคนก็รวบรัดเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ Evo ตรงนั้นครับของตรงนั้นแล้วก็วิธีการหาเพชรก็ที่ challenge ไอเขาเรียกอะไรวะเมื่อกี้กูเรียกอะไรวะแร่นะครับใน challenge นะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้าใครอยากถามคำถามอะไรก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนโอเคไปแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย